ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูสถานที่ ในการที่จะจัดงานในสำหรับค่ำอ่าไม่ใช่ค่ำคืนนี้สิ <laughs> สำหรับค่ำคืนวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้นะครับพี่น้องครับอยากบอกว่า ตอนนี้แบบโอ้วันนี้น้องโน้ตครับ <laughs> ตาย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 โอ้ยเนาะสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีคุณครูทุกท่านนะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ โอ้ตอนนี้น้องๆมาดูรถบัสกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นี่ก็คือที่นั่งแต่ละเบาะแต่ละที่แต่ละจุด นะครับ อ่า พี่น้องสวัสดีแม่สุพีทครับจากน้องแมวเป่าอีเด้อ สาดไปครึ่งนึงเหรอเด้อพี่น้องตอนนี้ สาดไปครึ่งลานแล้วนะคะ ใครเวทียังไม่ลงมาครับเวทีกำลังเก็บอยู่แต่ว่าเสือไปแล้วนะครับตอนนี้ เออเสือไปแล้วครึ่งลานครับ บ้านพิธีกรที่ใส่นิ่ม <laughs> นิ่มเห็นบ้านพิธีกรบ่ อาจารย์จะไปไหนอีก โอ้มาจองที่อาจารย์ลายไทยครับทุกคนครับคนใช่ คนเขียนฉากก็ต้องมาจองที่นะครับแล้วก็ เอ่อทำอุปกรณ์โชว์ช่วยปีนี้อาจารย์ลายไทยเยอะมากเลยนะฮะทำงานช่วยเยอะเลยปีนี้ อันนี้ของบ้านพิธีกรอยู่นี่นะครับเออนี่เด้อพี่น้องครับ นี่เวทีจะอยู่โซนนี้มาที่ปะป๊าครับ โอ้อยู่ติดบ้านพิธีกรปากหวานนะครับปีนี้นะบ้านพิธีกรปากหวานแล้วก็จะมีเอ่อโซนบ้านเจ้ามาร์คฝั่งโน้นนะครับมีสองผืนนะ อันนี้จะเป็นสองผืนบ้านนี่นี่นี่บ้านนี้เออบ้าน สองนี่มันบอคู่นี่เล่นบอพจกรหนูมาแล้วค่ะ น้องซีเกมเออเออคู่นี้บอบอมาไก่พดซ้ำนี่แหละกำลังดีว่าอยากว่าอยากนั่งเงียนน่ะ
มีกลางให้มีแต่กลางกลางกลางแล้วก็
เออมันมีแต่นั้นซีเกมเป็นคนดูแลค่ะ
ระดับ เราอยากแบบพักเลยหาใหม่มาทับแบบหลายเลย
แต่มันอ่าเดี๋ยวกับเซเบ้งพี่น้องไทยสกลน้ำละกะอันนี้จะเป็นของบ้านอันนี้จะเป็นบ้านต้นตาลน้ำ
พอเมื่อเช้าอ่ะคนว่าเพิ่นนับกันว่าเรื่องหลังที่แบบไหนบ่
เออเออเออ หมายถึงว่ารั้วแดงเหรอ
มาที่ ได้คิดว่าข้างหน้านี่ กลางได้
เออเออเออ
ปล่อยให้เรากลางได้
เออเออ
แล้วเวทีเป็นใคร พอพอของคนวัดกับไอ้กอง
มันไม่หรอกน่าจะอยู่เกณฑ์ประมาณสวัสดีครับ <laughs> มันจะอยู่ประมาณพี่ว่าน่าจะเลยเส้นเหลืองมานิดเดียวมามันจะอยู่ช่วงนี้รั้วแดงอะ
แม่น
แมนไอ้จำได้มันจะอยู่ตรงประตูมานี่นี่เลยแมน
แม่นแม่นบ่ ไอ้นะคิดเรื่องกับเกมแต่เมื่อเช้าเพิ่นวัดเวทีไง
เออ บอมเดี๋ยวถ้าเบิ้งมานี่
เด็กกากบาท
ถ้าถ้าเบิ้งไอ้แมนนั่นแหละถ้าเบิ้งได้ไอ้ว่ายุยุเกณฑ์นี่แหละเกณฑ์มองลองทั้งเขามานี่ซ้ำเกาเขานี่แหละมาหอดมองนี่ไอ้มามองนี่เสียโหลดอิลีเพราะว่าสุปียุเกณฑ์นี่เพราะว่าเขายางลงมาเขาสิเห็นหน้าเวทีพอดีไอ้จื้อได้
ไอ้คือไอ้ไอ้คิดผิดเด้เพราะว่าปีนี้เขาใส่อีหยังไอ้ว่า
ไอ้อย่าง
เขาใส่รถลำโพงเขาเลยวัดมาอยู่เดี๋ยวเห็นว่ากากบาท
อ๋อหมายถึงว่าความยาวของรถลำโพงเองใช่ไหม เออเอามาเบิ้งเอาพอดีถึกเอาพอดีสิยุคเรดาร์พอดีแมนบ่
เพราะเราห้องพอดี นี่อย่างอยู่
<laughs> มาเลี้ยงมารักษาเดินมั้งมาเด้อพี่น้องดอมแมวป่าแม่มาเลยแม่เยอะมากเลยอันนี้บ้านแม่ยิ้มนะครับ
ด้อมแมวเป้าได้แล้วค่ะเวิงใหญ่หนึ่ง
อยู่ไหนบ้านดอมแมวป้าอยู่ไหน
อันนี้มั้งเนี่ยน่าจะอันนี้เพราะยังไม่ได้เขียนชื่อนะของมาร์กนะของด้อมแมวเป้า
อ๋อ อันนั้นบ้านเจ้ามาร์กนะครับลายสีเขียวนี่นะอันนี้ของด้อมแมวเป้านะครับน้องซีเกมบอกแล้วก็บ้านพิธีกรฝั่งนั้นของบ้านต้นตาลแล้วก็บ้านหนูจริงๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ เออพี่เจี๊ยบมาเลยหนูหนูปูเยอะพอสมควรนั่งได้ประมาณ เกือบยี่สิบคนได้อยู่นะครับได้อยู่สองผืนใหญ่เลยยี่สิบคนได้มาได้เลยนะครับสองบ้านนะครับมาได้เลยตอนนี้มหกรรมปูเสื่อเริ่มเกิดขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้แบบว่าทุกคนแบบ เริ่มมาจับจองแล้วโทรหาลูกๆได้เลยนะครับลูกๆแดนเซอร์ใครจะฝากน้องๆปูเสื่อนะครับตอนนี้ปูได้ลบเวทีกำลังจะลงมานะครับจะตั้งให้เสร็จในคืนนี้สำหรับเวทีพรุ่งแล้วก็จะมีการเช็คระบบเสียงในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับระบบเสียงไมค์กสิมาฮอดนี่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรถบัสสเกิลอันนี้คือรถบัสที่เราจะใช้ในการเดินทางแต่ว่าของแม็กเป็นคันที่หนึ่งนะครับนี่ เออมาพิธีกรแบบฉ่ำมากน้องไทม์กับทุกคนน้องไทม์สุภวิทย์ โอ้ แน่นอนมันมันอยู่แล้วมันเป็นเศรษฐกิจ <laughs> มันเป็นธุรกิจ ติดต่อหาเนนภานะคะทุกคนมึงรับปูเสือไหมมีคนถามจริงนะนี่ เอาจริงเอาจริงมีคนถามเยอะมากเลยในไลฟ์เนี่ยมีแต่คนบอกทักหาน้องเนตได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนั่นก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวประชุมหรือยัง ไปประชุมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่าโอเคตามนั้นเลย โอ้ไม่ขอไปดูบนรถหน่อย
เออีโมนะ
เป็นยังไงบ้างโอ้ไหม
ไม่มีที่เก็บของข้างๆ
หมายถึงว่ายังไงข้างๆคือ
ข้างๆคือพวกแม่แม่ห้องคือเขามาเอาจองหมดแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเรา ไหนไม่ขอดูเบาะซี่ ข้างหลังเต็มอยู่พอดีใช่ไหมของเราพอดีเลยใช่ไหมเป๊ะไหม เอ้ยยัง โอ้ยไม่อยู่ไก่พอไงแต่ว่ามีแนวกันแดดดีแล้วล่ะ ไปไหมเขาจะไปวัดหลงนาแล้ววันนี้อ่ะ เออ เออ แต่ว่ามันก็ดีมันร้องเอ็นทุกปีในระดับเอ็นสั้นใดแต่เบาะหลังได้หลายคนอยู่นะเนี่ย เบาะหลังเพิ่มคนได้อีกเพราะว่าตอนที่เป็นเออถ้าฟังความเสียเอ็นได้หลายเพราะว่าพอมีคนอีกแล้ว อ๋อมันมี limit แล้วใช่ไหมอ๋อตายแล้วอย่าลืมมายกลังให้น้องเด้อ ยกให้พี่แรงมาก ยกให้ฟรีนะ
ไปจังงานอีกน้อยอีกน้อย
เออ เอาหมอแคนว่าไง เอฟ ซี ตอนนี้สามร้อยกว่าเออ ทำไมอ่ะ <laughs> ปวดเอวเตีย เออเออ รักมองทุกคน ตายแล้วข้างหลังแล้วเป็นเด็กระเด็กหลังพี่ดำน่าจะมีประตูอะเนาะ ถ้ามีประตูกลางลงแม่งประตูฉุกเฉินนี่แหละ นี่ไงก็มีช่องแต่ของเรามันไม่มีช่องไว้ของอีกเราต้องไว้ตรงโน้น อันนี้เป็นรถบัสถังสาบพวกเรานะคะตอนตอนนะคะ อย่าลืมไปชมคลิปให้น้องตอนนี้คนดูอยู่ในรีวน่าจะประมาณแสนสามแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน TikTok หกหมื่น
ต้องหนึ่งล้านนะ
เออใช่ต้นตาลน่ารัก วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไปวัดลงนาครับไปทำบุญก่อนที่จะเปิดฤดูกาลก็จะไปกันหลายคน สรุปวันนี้สรุปมาสุนัขแบบข้างหลังนะเพิ่มผู้ใดได้นะ เพราะว่าไลฟ์ซื้อข้างหลังมีแค่สองคนหนึ่งเด้เบาะหลังอ่ะ มันมันเติมได้อีกอยู่เด้เพราะ ไม่ไม่พูดถึงว่าถ้าเบาะหลังตอนแรกเราลงไว้แค่สองมุมใช่ไหมคิดว่ามันจะแบบนั่งไม่ได้ไงเอาไปเอามามันมันมีเบาะเหลืออยู่นี่เนี่ย เออเออ เพิ่น เพิ่นมาสิลงกันนั่นอีกอยู่ มันก็พอดีนะสูจะไปลงข้างล่างแค่อย่างนอนพอดีนั่นแหละเออ นะ มีคนบอกต้นตาลเอพิว อ่ะกล้องหน้าก่อนเดี๋ยวโซเรื่องรถแป๊บ
สวัสดีครับ
มา
สวัสดีลุงแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ครับเรากำลังคุยเรื่องรถกันครับน้องฟอมนะครับ สวัสดีครับขอบคุณ ดาวดวงนั้นถ้ามันเป็นดาวของเธอกัน หมอแคนเอลจึงมากครับ เขินมากครับ นี่นักร้องเราเราดูนักร้อง อันนี้คือนักร้องนะครับ ใบเฟิร์นคือนั่งไกล